สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุสมีนี ลาเต๊ะ นักวิชาการแรงงาน รับหน้าที่เป็นผู้รายงานข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 4-8 เมษายน พุทธศักราช 2565 ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส โดยนางรัชนีเวชสิทธิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส และเจ้าหน้าที่ได้มีการปฏิบัติภารกิจดังนี้ค่ะ วันจันทร์ที่ 4 เมษายน นางรัชนีเวชสิทธิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส เข้าพบนางพาติเมาะ สดิยามู รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เพื่อรับมอบนโยบายแนวทางการทำงานตามภารกิจของกระทรวงแรงงานในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ ต่อมาในช่วงบ่ายนางรัชนีเวชสิทธิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการจัดกิจกรรมถนนคนเดิน โดยมีนายสนั่นพงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานค่ะ วันพุธที่ 6 มีนาคม นางสาวแช่มชื่นหนอแดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมพิธีวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ และวันข้าราชการพลเรือน โดยมีนายสนั่นพงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานค่ะ วันศุกร์ที่ 8 เมษายน นางรัชนีเวชสิทธิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสเข้าร่วมประชุมผ่านวิดีทัศน์ทางไกล เพื่อรับทราบข้อสั่งการจากท่านอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานค่ะ นายซอฟวันอาเวนักวิชาการแรงงานชำนาญการเข้าร่วมประชุมหารือแนวทางการสนับสนุนความร่วมมือด้านแรงงาน ระหว่างไทยซาอุดิอาระเบียในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมีพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูร เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นประธานค่ะ ในเวลาเดียวกันนางสาวแช่มชื่นนอแดงนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐสู่ระบบราชการ 4.0 โดยมีนายสมพศกวางแก้วรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานค่ะ ต่อมานางสาวแช่มชื่นหนอแดงนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษและนายพงศักดิ์แสงสุวรรณนักวิชาการแรงงานชำนาญการเข้าร่วมประชุมเพื่อซักซ้อมความเข้าใจในแผนปฏิบัติการป้องกันตรวจสอบและแก้ไขปัญหาความมั่นคงทางน้ำโดยมีนาวาเอกทัชทัน ณ สงขลารองผู้อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานค่ะ
ต่อไปเป็นการรายงานผลการแจ้งเรือเข้าออก โดยนางสาวนุรอาซิกิน แมเราะ เจ้าหน้าที่ประสานงานด้านภาษาเมียนมาค่ะ
เยตะตะปะตุยนราธิวาสขยายลีเสเลวินเลช่วยอายินอายะตะมาเลวินโตเซซีสุสุเปาเลตาตยาตงเสเลยาวไทลูมิวตยานาเสตงยาวเมียมาลูมิวเตยาวเลถวยตงเสเนซีสุสุเปาเลตาตยาเชาเสตงยาวไทลูมิวตยานาเสนิยาวเมียมาลูมิวสเตยาวชิเซเชียยาวปดีนิมงีตอมีจิอเจ้าอายามะลิโลตาเมียมะไตจ้าปิโยซูเชมชีบา และในสัปดาห์นี้มีการรับคำร้องลูกจ้างจำนวน 2 ราย ซึ่งในการให้บริการเปิดให้บริการโดยไม่มีพักกลางวันค่ะ สำหรับโครงการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียงของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส สัปดาห์นี้ดำเนินการเก็บเกี่ยวพืชพันธุ์ผักให้เจ้าหน้าที่และครอบครัวได้รับประทาน และมอบผลผลิตแก่สถานประกอบกิจการตามกิจกรรมแรงงานพันธุ์ดีแบ่งปันผลผลิตขับเคลื่อนจิตอาสาค่ะ เจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสร่วมรำลึกถึงการเสียสละเลือดเนื้อของบรรพบุรุษไทย ณ บริเวณหน้าเสาธงอาคารกระทรวงแรงงานจังหวัดนราธิวาสค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสร่วมส่งเสริมและสนับสนุนการสวมใส่ผ้าไทยหรือผ้าพื้นเมืองทุกวันอังคารและวันศุกร์ค่ะ จบการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ